มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านหรูสุดอลังการของนางเอกสาวสวย ความสามารถมากมาย เช่นการรำโนรา ทั้งยังเป็นถึงนักกีฬาสเก็ตลีลาทีมชาติไทยอีกด้วย อย่างทับทิมอัญรินทร์นั่นเองค่ะ โดยปกติแล้ว ทับทิมอาศัยอยู่ที่กรุงเทพ แต่สำหรับวันนี้เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านของเธอที่อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี ซึ่งทางรายการกลับบ้านเรารักรออยู่ ก็เคยไปเยี่ยมชมมาแล้ว บ้านหลังนี้เป็นบ้านของคุณพ่อเธอ และตอนเด็กๆ ทับทิมก็จะมาที่นี่บ่อยมากๆ เริ่มจากกำแพงบ้านข้างนอกก็สวยอลังการแล้ว บริเวณรอบๆบ้านก็กว้างขวาง มีสนามหญ้าขนาดใหญ่ โดยจัดแต่งสวนรอบบ้านได้อย่างสวยงาม เราไปชมภายในบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าภายในบ้านก็กว้างขวางโออา เฟอร์นิเจอร์ไม้หรูหราอลังการ และส่วนห้องรับประทานอาหารก็สวยงามไม่แพ้กันค่ะ ในครั้งต่อไปเราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ